การอ่านไพ่เป็นการอ่านโดยกว้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่มีดวงชะตาที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ เดี๋ยวเราจะมาทำการทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คือเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดยต่ายจะใช้ไพ่นะคะ ใช้ไพ่นะคะ ใช้ไพ่ป๊อกออราเคิลนะคะ นะคะนะคะสำหรับนี้นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สามสิบสอง ใบนะคะ โดยการทำนายนะคะ ต่ายจะใช้ไพ่ทั้งหมด เก้า ใบนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การอ่านไพ่ครั้งนี้นะคะ เป็นการอ่านไพ่โดยกว้างนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ พยายามอย่าอินมากจนเกินไปนะคะ ถ้ามีอะไรที่ดีๆนะคะ นำไปปรับปรุงใช้ในชีวิตของคุณได้ แต่ก็ถือว่าแต่ได้ทำแล้วก็มีส่วนหนึ่งในการ ในทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขขึ้น แต่ถ้ามันมีข้อไหนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ตรงนั้นก็อาจจะไม่ตรงกับดวงคุณก็เป็นได้ หรือคุณก็อาจจะนำไปไปเหมือนกับว่าติเพื่อก่อนะคะ ฟังไว้บ้างก็ก็ดีเนาะ แต่ก็อย่าอินจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่แล้วก็ทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าช่วงนี้นะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ ดวงชะตาของคุณเป็นยังไงนะ ดวงชะตาของคุณนะคะ นะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันนะ แต่ขออนุญาตเปิดไพ่ครบก่อนแล้วค่อยเอ่อทำนายพร้อมกันเลย ค่ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ พฤษภาคม หกสาม นะคะ เอ่อ แต่มองว่าดวงชะตาของคุณค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว อืม นะคะ แต่มองว่านะคะ คุณนะคะ เกณฑ์ครอบครัวของคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ได้นะคะมีการกำเนิดใหม่ อย่างเช่นว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น หรือคุณอาจจะมี เอ่อ อาจจะ แต่อาจจะหมายถึงแบบคุณมี เอ่ สมาชิกใหม่ในครอบครัวก็ได้เข้ามาอาศัยอยู่ด้วยหรืออาจจะเป็นแบบน้องหมาน้องแมวนะคะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ก็เป็นได้นะคะมีมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในครอบครัวและเป็นสิ่งที่ดีเอ่อ คุณนะคะคุณเป็นคนที่นะคะต่ายมองนะคุณเป็นคนมีเทวดาประจำตัวนะคะซึ่งจริงๆอ่ะทุกๆคนน่ะมีมีเทวดาประจำตัวแหละแต่ส่วนแต่ของคุณแล้วนะคะเทวดาของคุณนะคะค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากนะคะว่าเทวดาประจำตัวของคุณนะคะชอบมาให้โชคให้ลาภคุณนะคะแล้วก็โดดเด่นมากนะคะในช่วงนี้นะคะอีกนัยยะหนึ่งหมายถึงคุณมีเกณฑ์ในการเสี่ยงโชคนั่นเองค่ะเอ่อคุณนะคะ อาจจะได้นะคะ รับผลประโยชน์นะคะหรือช่วงนี้นะคะคุณคิดถึงคุณคิดถึงผลประโยชน์หรือสิ่งที่จะได้มาจากนะคะจาก ครอบครัวนะคะจากคุณพ่อคุณแม่หรืออีกในหนึ่งอาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะมรดกนะคะหรือได้เงินนะคะจากครอบครัวอาจจะเป็นเงินที่พึงได้หรืออาจจะเป็นเงินที่คุณจะได้คืนมาจากคนที่คนในครอบครัวคุณหยิบยืมคุณไปนะคะคุณจะได้คืนนะคะ เออแต่มองว่าช่วงนี้นะคะดวงชะตาของคุณนะคะเดือนนี้สิ่งที่คุณทำอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นงานคุณธุรกิจของคุณนะคะได้ผลกำไรมากเลยนะคะช่วงนี้นะคะได้ผลกำไรมากนะคะมีเงินเยอะมากนะมีรายได้เข้ามาแต่ก็ให้ระวังนะคะรายจ่ายก็เยอะเช่นกันถ้าคุณไม่รัดกุมไม่รอบคอบในการใช้จ่ายเงินนะคะอาจจะเป็นเบี้ยหัวแตกได้นะคะให้ระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึงนะแต่มองว่าเรื่องการเงินการงานของคุณไม่มีปัญหานะคะไม่มีปัญหาเรื่องครอบครัวเองนะคะแต่ก็มองว่า ไม่มีปัญหานะคะส่วนนะคะเอ่อ อีกทั้งนะคะดวงคุณดีมากเลยนะคะคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะแต่มองว่านะคะคุณมีคนคอยสนับสนุนมีคนคอยช่วยเหลือนะคะหมายถึงคนที่เป็นเอ่ออาจจะเป็นผู้ใหญ่คนที่มีบุญบารมีนะคะหรือว่าคนที่คุณนับถือเขาช่วยเหลือคุณทุกอย่างขอแค่คุณเอ่ยปากไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำปรึกษาหรือว่าเรื่องการเงินนะคะคุณมีมีคน support ที่ดีมากนะและแต่มองว่าช่วงนี้คุณไม่มีเอ่อไม่มีเคราะห์ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าคุณมีอย่างที่ต่ายบอกอะค่ะคุณมีนะคะคุณมีเทวดาประจำตัว คุณมีเทวดาเอ่อประจำตัวที่นะคะที่เขาปกปักรักษาคุณดีมากเพราะอะไรเทวดาประจำตัวถึงชัดเจนมากเพราะว่าคุณเป็นคนที่นะคะธรรมะธรรมโมนะคะหมั่นสวดมนต์ภาวนานะคะอีกนัยยะหนึ่งคุณอาจจะชอบทำบุญสุนทานชอบใส่บาตรนะคะทำบุญกับนะคนอื่นนะคะคุณมีเมตตาอารีคุณคุณเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคุณเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็ชอบทำบุญนะคะทำบุญกับคนในครอบครัวด้วยนะเลยทำให้อานิสงส์ตรงนี้เทวดาประจำตัวของคุณก็เลยโดดเด่นมากและเข้ามาตอบแทนคุณในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้นนะคะอีกเอ่อแต่ขอขอเอ่อมีขอแนะขอเขาเรียกอะไร ขอ มีนิดนึงเนาะขอเตือนนิดนึงนะคะเอ่อ นะคะให้ให้ระวังบุตรนะคะให้ระวังบุตรบริวารนะคะหรืออาจจะเป็นหมายถึง คนที่อายุน้อยกว่านะคะนะคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าคนใต้บังคับบัญชาสามีภรรยาเองก็ดีนะคะเอ่อให้ให้ให้ระวังนิดนึงนะคะให้ระวังนิดนึงอาจจะมีอาจจะมีปากเสียงกันนะคะอาจจะมีปากเสียงกันหรือนะคะเขาอาจจะนำอาจจะนำปัญหาหรือเอ่อนำความไม่สบายใจความทุกข์ร้อนใจมาให้คุณได้นะนะขอเตือนเตือนนิดนึงก็แล้วกันเอ่อแต่มองว่านะคะจริงๆอ่ะสุขภาพร่างกายของคุณแล้วก็คนในครอบครัวของคุณนะคะโดยรวมแล้วถือว่าดีมากนะแต่นะคะแต่ คุณจะ มีความแบบทุกข์ใจกังวลใจเพราะบุตรบริวารหรือคนใกล้ตัวสามีภรรยาเขาอาจจะนำพาความรู้สึก หงุดหงิดนะคะหรือว่านำปัญหามาให้นะคะนำปัญหามาให้แต่แต่มองว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะไม่ใช่ปัญหาใหญ่เป็นปัญหา เป็นปัญหาอาจจะเป็นปัญหายุ่มยิ้มหรืออาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำให้คุณแบบมีมีความคิดมากนะเออ เอ่อพลังงานขึ้นมาบอกอีกนิดนึงนะคะว่าเอ่อเหมือนกับเหมือนกับ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณได้ไปบนบานศาลกล่าวไว้หรือเปล่าคะเหมือนคุณไปบนบานศาลกล่าวไปขออะไรไว้ไปขออะไรไว้แล้วคุณไม่ได้ไปแก้บนนะคะคุณไม่ได้ไปแก้บนนะคะเขามาเตือนนะคะให้คุณไปแก้บนเนาะ นะให้คุณไปแก้บนนะคะ นะคะเอ่อรวมๆแล้วนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะดวงชะตาของคุณในเดือนนี้นะคะถืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็สิ่งที่ต่ายเตือนไปนะคะแล้วก็คำแนะนำก็เอากลับไปใช้กันเนาะโอเคค่ะแต่ขอจบคำทำนายไว้ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะ